สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่กับบ่าวพอเพียงนะครับเนาะกับช่อง พอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพี่น้อง ตรงกับเช้าวันเสาร์ ที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเด้อ บ่าวพอเพียงว่าได้ไปตลาดนัดเมื่อนี้ครับ ก็สิพามา พูดมาเบ้าครับพี่น้อง เกี่ยวกับ ราคางัวสถานการณ์งัวทุกมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็อยู่คอกงัวของบ่าวพอเพียงนี่แหละครับก็พาเอางัวมากินหญ้าน้ำพี่น้อง วันนี้เปียสับให้งัวกินพี่น้อง ก็ ก็จะมาเว้ามา คุยกันครับ เอามาคุยกันครับ นะครับพี่น้องบ่าวพอเพียงก็เลี้ยงงัวอยู่ สองตัวนี้ครับเป็นงัวผู้ตัวหนึ่งกับงัวแม่ตัวหนึ่งพี่น้องก็ซื้อมา เลี้ยงเอาไว้พี่น้องมาดอมเอาไว้ ตลาดปิด ฮอดวันที่สี่ตุลาพี่น้อง เขตจังหวัดชัยภูมิเพิ่นติดป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยพี่น้องก็เลยว่าได้ไปตลาดพี่น้องเนาะ ครับมาปั้นเนเปียให้งัวกินครับ ก็มาเว่าจะว่าคุย น้ำกันครับ คิดฮอด เอฟ ซี พี่น้องว่าได้ไปตลาดก็เลยมาหาเรื่องมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ จาก ที่ว่าพวกเพียงไปตลาด ไปถ่าย YouTube พี่น้องก็เห็น การซื้อขายงัว ของพ่อแม่พี่น้องคนซื้อคนขายของในห้อยพี่น้องเนาะ ราคางัวก็ ยังตึงครับยังตึงค่อนข้างไปทางลงพี่น้องช่วงนี้ครับช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาถึง สิงหาถึงปัจจุบันเนี่ยครับ เป็นเป็นไปทางลงลดลงครับพี่น้องลดลงแต่ งัวอ้วนครับงัวผู้อ้วน ตัวแม่อ้วน ครับ ก็ยังขายได้อยู่พี่ก็คือเก่าพี่น้อง สังเกตเบิ้งที่เอางัวเข้าตลาดพี่น้อง ตัวใดอ้วนๆเนี่ย ในห้อยที่เกาะรถรถพี่น้องตัวใดอ้วนๆที่เกาะรถ แล้วก็งามพร้อมเนี่ยแห้งที่เกาะรถคักหุ่มกันครับพี่น้องเด้อ ก็เลยมาลอกสู่ฟังครับ ก็เลยว่า ทางงัวเข้าตลาดเนี่ยครับพี่น้อง ถ้าจะขายได้ดีๆเนี่ยก็คืออ้วนพี่น้องอ้วน อันดับแรกคืออ้วนครับพี่น้องผิวพรรณสดใสพี่น้องเด้อ นั่นแหละครับว่าเขาตลาดดี แต่ขายสุดโตพี่น้อง นี่ห้อยก็ไปหามาครับเสาะหามา ก็มาขายอยู่ตลาดครับ ก็ได้กำไรแน่บ่ได้กำไรแน่ขาดทุนก็ว่าไปตามขั้นตอนของตลาดพี่น้องเด้อ ราคาที่ลงตอนนี้ครับที่มันลงที่มันทิศทางขาลงตอนนี้ ช่วงเดือนนี้ครับพี่น้องว่าพอเพียงกับ ว่ามีปัจจัยอยู่ประมาณอยู่สองสามอย่างนี่แหละครับพี่น้อง ปัจจัยหนึ่งก็คือ มันนุ้ยหมองเลี้ยงพี่น้องมันนุ้ยหมองเลี้ยงก็คือ พวกพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ด นาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพื้นที่ทำการเกษตร เปิด ครับ คนที่เขามี ที่เขาก็มีบ่งเลี้ยงเขาก็เก็บไว้ได้พี่น้องแต่คนที่เขาไม่มีบ่งเลี้ยงนะพี่น้อง เขาก็จำเป็นต้องขายออกพี่น้องเด้อโดยเฉพาะงัวฝูง งัวฝูงนี่ขายยกฝูงนะครับ เห็นหลายอยู่ครับพี่น้องในตลาด เห็นหลายในคลิปใน YouTube เพิ่นก็บอกว่าขายยกฝูงยกฝูงพี่น้องสาเหตุหลักๆก็คือว่ามีบ่งเลี้ยงครับพี่น้อง มีบ่งเลี้ยง น้ำท่วมพี่น้อง ทีนี้พอน้ำท่วมมีบ่งเลี้ยง คนก็เทขายออกมาครับ ไปเฮ็ดให้งัวล้นตลาดพี่น้องเด้อเฮ็ดให้งัวล้นตลาด ราคาก็ต่ำลงครับพี่น้อง ประกอบกับเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีครับ แต่ก็แต่ก็เป็นโอกาสดีของคนมือใหม่ได้พี่น้องช่วงนี้ ถ้าผู้ใดมีพื้นที่เลี้ยงหรือที่เก็บ ที่เอาไว้ก็ไปตามมาไปตามไปหาซื้ออยู่พี่น้องไปหาไปหาซื้อมาเก็บมาไว้อยู่ ตัวงามๆแม่ลูก งัวสาวงัวผู้นะครับ ราคาก็พอฟังอยู่ครับพี่น้องหมื่นต้นๆนี่ก็งามครับเนี่ยตัวนี้ก็ เอาพอเพียงก็จับมาครับเนี่ยเป็นลูกเป็นงัวผู้ครับพี่น้อง ก็ว่าที่เลี้ยงเอาไว้เป็น พ่อพันธุ์นี่จังใดบุเนี่ยครับจะเป็นจังใดได้บุ ก็ที่เลี้ยงไปครับว่าได้ปี ชนปีนะพี่น้องชนปีนี่แหละ ครับก็เลยเอาเนื้อเปียให้กินพี่น้อง แล้วก็ สถานการณ์ โรคระบาดน้ำพี่น้อง โรคปากเท้าเปื่อย ข้อบวมพี่น้อง เฮ็ดให้ชาวงัวเขาก็ ค่อนข้างที่จะซื้องัวให้ระมัดระวังขึ้นอีกหน่อยนึงพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้งัวราคา ตึงๆแล้วก็ขายยากขึ้นพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะ แต่ก็ อีกคงบ่โดนพี่น้องคงอีกบ่โดนดอก พอเพียงว่าประมาณการความคิดของว่าพอเพียงเนาะประมาณการว่า มันน่าจะประมาณออกพรรษานี่แหละครับพี่น้องออกพรรษาหรือปลายปลายปีต้นปีเนี่ยครับ ว่าก็น่าจะดีขึ้นเนี่ยดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ผมว่านะครับ สาเหตุปัจจัยเห็นเห็นก็คือสิ่งมีหมองเลี้ยง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ บ่อนปล่อยบ่อนล่ามหลายกะ คนก็จะหาซื้อง้อซื้อควายหลายนะครับเนาะประกอบกับ ทางรัฐบาลเพิ่นก็เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้เพิ่นก็อนุมัติ เงินหนึ่งหมื่นบาทครับล็อตแรก ให้กับคน กับกลุ่มเปราะบางนะพี่น้องเนาะกลุ่มคนพิการและเปราะบางนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่นว่าเพิ่นที่ โอนเงินให้ เขาบัญชีให้สองกลุ่มนี้เริ่มต้นตั้งที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกอันนึงครับพี่น้องเป็นข่าวดีให้พี่น้อง ของเขาชาวไทยพี่น้อง ครับผู้ใดได้เงินมาก็เอาไปเก็บไว้ใช้จ่ายเป็นประโยชน์ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ที่ซื้อหยังก็ ก็ดูพินิจของเจ้าของแล้วครับพี่น้องว่าจะซื้ออะไรให้เป็นประโยชน์ เงินหมื่นนึงนี่สำหรับพวกเขาเจ้าคอยนี่ก็หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ ใส่เป็นประโยชน์เกิดประโยชน์หลายพี่น้องใช่เป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์เยอะพี่น้องเด้อ ตรงนี้ยังพี่น้องวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง นี่ครับ ของว่าบ้าเพื่อนก็เป็นแบบนี้แหละครับ มีอยู่สองตัวครับ เป็นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งครับ ก็จะว่าที่เลี้ยงเบิ้งไปเรื่อยๆครับก็จะว่าให้สองตัวนี้คอยให้เขาทับ แล้วครับได้ลูกตั้งท้องแล้วพุ่นละครับตัวนางสาวนั้นตั้งท้องแล้วพุ่นละยังจะปล่อยตัวนี้ออก หรือว่าหามาใส่ไปอีกครับพี่น้องเพราะว่า เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับเห็นสีดีครับในการเขาก็ดีอยู่อยู่ในคอกครับทรงมืดๆนะเนาะคุณเชื่องดีด้วยนี่นี่ อ๋อขึ้นดูละเออเนี่ย กินงบๆอยู่เนี่ยครับกินดีๆ ครับ ก็เลี้ยงไปครับพี่น้องผู้ใดเลี้ยงได้ก็เลี้ยงไปก่อนก็จะเฝ้าขายออกมาให้ตลาด เห็นว่าตลาดมันหน่อยลงครับเห็นว่าตลาด มันหน่อยลงแล้วก็ ก็ที่ขึ้นเองแล้วครับอีกปัจจัยหนึ่งครับถ้าเราพอปล่อยงัวเทงัวออกมานอกในตลาดหลายก็ มันก็จะขึ้นเองครับแต่แต่ผู้ใดมีความจำเป็นต้องขายออกมาก็ ให้เลือกตัวขายด้วยพี่น้องเด้อเลือกตัวขายเอา เอาตัวที่มัน พอขายได้ตัวสองตัวพอได้เงินพอได้จุนเจือไปสักก้อน ครับ ที่ได้ แบ่งเบาภาระไปจักหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันครับพอมันมีราคาขึ้นเนี่ยค่อยว่ากันไปครับพี่น้อง จังใดเขาก็ได้เลี้ยงมาแล้วแหละครับแต่ก็ อดทนเอาครับ แต่ท่ามกลางของบุ้ยวงเลี้ยง บุ้ยวงป้อยบงผูกกะบรรยากาศก็มีหญ้าหลายอยู่พี่น้องเนี่ย หญ้าน้ำให้น้ำสวนเขาก็หลายครับเพราะได้เกี่ยวได้เก็บอยู่พี่น้องเนาะ ได้เกี่ยวได้เก็บเกี่ยวให้มันกินเอาพี่น้องผู้ใดมีว่าหลายตัวได้พี่น้องเด้อแต่ผู้มีหลายตัวก็ลำบากอยู่ยังว่าแหละครับพี่น้อง ถ่ายเบิ้งครับอยู่ในนี่คอกงัว อยู่คอกงัวครับ ครับสรุปอีกรอบนึงก็คือ ว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็ ยังทรงกับสุดอยู่พี่น้องค่อนข้างไปทางลงพุ่นละครับ สรุปก็คือปัจจัยคือน้ำท่วม มีหม่องเลี้ยง ครับคนอยากขายหลายครับพี่น้อง งอล้นตลาด เขตแห่งงอราคาลงครับ ที่แก้ไขคือเลี้ยงไว้สะก้อนพี่น้องเด้อเลี้ยงไว้สะก้อนจะเฝ้าขาย ถ้าว่าจำเป็นแท้ๆก็จะเฝ้าขายพี่น้อง เดี๋ยวก็ขายเดี๋ยวดีขึ้นครับเดี๋ยวก็ ระวังเก็บเลี้ยงไว้ช่วงนี้ก็เลี้ยงอ้วนๆครับเลี้ยงอ้วนๆคุณดีๆเอายากินหลายๆพี่น้อง เอาไว้จะขายตอนออกพรรษาตอนหน้าฝนครับ งัวอ้วนออกไปตลาดได้ขายรถพี่น้องเพราะว่าเป็นงัวผูงัวแม่งัวสาวงัวนุ่มพี่น้องแต่ขายเบิดว่าจะเป็นงัวอ้วนพี่น้องเด้อคือคืองัวอ้วนได้ขายครับพี่น้อง ปลาสั้นแหละครับ ครับกินยานาบะเงยครับผู้บ่าวน้อยเจ้าแดงเมืองชัยเนี่ยครับ แดงเมืองชัยภูมิครับ เพิ่นว่าเป็นลูกพริกแดงว่าท่านครับแต่เพิ่นว่ามานะบ่าวเพียงก็ซื้อมาก็ว่าได้มีใบไม่ลอยหรอกครับพี่น้อง เพิ่นว่ามาครับ ได้ลูกตัวอย่างกระทั่งมาเถอะครับพี่น้องแต่มันก็สีดี สีแดงจับเลยพี่น้องมาตัวเนี้ยอยู่ในคอกมองมันมืดก็เลยว่าได้ถ่ายเห็นชัด นะครับกำลังกินยาอยู่ก้มหน้าอยู่บนเงินหนาเทีย เป็นห่วงเป็นใยน้ำพี่น้องเด้อก็ กับโรคภัยไข้เจ็บของวัวก็ เฝ้าระมัดระวังกันไว้ครับ จะให้มันเกิดกับข้อกับเราของเจ้าของได้ครับรักษาคอกให้มันสะอาด คอกให้มันแห้งพี่น้อง อย่าให้มีเชื้อโรคฉีดยงฉีดยาฉีดวัคซีนไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ ห่วงใยกันครับคิดที่ฮอดกันก็เลยมาเว้ามาคุยฮอดกันครับสำหรับเมื่อนี้ก็ ขอจบคลิป ไว้ส่ำนี้ กับวิสาระนะครับก็มาคุยกันถามหากันครับข้าวหากันครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ